คุณจรรยา อิ่มประเสริฐ : อุเบกขาคือปล่อยวางอย่างโลกุตระ ใช่หรือเปล่าคะ ใช่ อุเบกขาคือปล่อยวางอย่างโลกุตระ ลึกซึ้งนะ ในตัวความหมายของอุเบกขาเองเนี่ย มันแปลว่าจิตสะอาดจากกิเลส อุเบกขาเนี่ยคือปริสุทธาปริโยทาตามุทุกัมมัญญาปภัสสรา นี่คือ พระพุทธเจ้าท่านวิจัยเป็นธาตุวิภังค์ออกมา แยกธาตุของ ที่ประกอบ เป็นอุเบกขาเนี่ย ว่าเป็นความบริสุทธิ์จากกิเลส บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นปริโยธา และมีแกนของจิตคือมุทุภูตธาตุ แกนของจิตที่มีทั้งยิ่งสะอาดจากกิเลสยิ่งมีประสิทธิภาพในตัวเองทั้งเจโตและปัญญาอยู่ในตัวเองสองสภาพอยู่ในมุทุภูตธาตุ ลึกซึ้งซับซ้อนที่สุดเลยเพราะตัวคำว่ามุทุภูตธาตุและมุทุธาตุเนี่ย มันเป็น จุดรวมของจิตโลกุตรธรรม ของพระอริยะของพระอรหันต์ของพระโพธิสัตว์ ที่ต้องเรียนรู้จริงๆว่าจิตมุทุเนี่ย ยิ่งใหญ่ จึงเป็นจิตเมื่อได้จิตอย่างนี้จึงทำกรรมัญญาประภัสรา จึงทำกรรมต่างๆได้เหมาะได้ควรได้เหมาะได้สมได้ดีมีสัพพุริสธรรมมีมหาประเทศนะสัพพุริสธรรม7มหาประเทศ4เสมอออกมากรรมทุกกรรมจึงเหมาะสมเหมาะควรปโหติเหมาะควรอย่างพอเหมาะพอดีเสมอเสมอเสมอ นะและจิตก็ยิ่งประภัสสร นะยิ่งแจ่มใสสดใสยิ่งมีแรงมีประสิทธิภาพคล่องแคล่วว่องไวปราดเปรียว ไม่ใช่ว่ายิ่งหนืดยิ่งตืดยิ่ง แข็งยิ่งนิ่งยิ่งช้ายิ่งไม่ใช่ ยิ่งเป็นกายปาคุญญตาจิตตปาคุญญตานะ น่าศึกษาดีๆ